สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ เวลานี้ก็เป็นประมาณเที่ยงๆนะคะ วันนี้เราจะพาไปนะคะ เราจะพาไปไหนตามมาดูนะคะ อันนี้ก็หลบแดดหลบฝนกันที่โกดังใหญ่เหมือนเดิมนะคะ กลางวันนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะพากันออกไปนะคะ มีคุณแม่ท่านแนะนำมาว่านะคะ ให้ลองหานะคะ อะไรนะใบชะพูนะคะ หรือว่าใบ ผักกูดนะคะ ใบชะพูหรือว่าใบผักกูดนะคะ มา ลองให้สาวๆได้กินดูนะคะ เพื่อจะ เสริมแคลเซียมนะคะ เนื่องจากว่าเดือนเพ็ญเนาะค่ะ ฟันหลุดฟันหลอนะคะ ฟันหลุดฟันหลอนะคะ ก็ แม่ๆท่านก็ได้แนะนำมาว่า ชะพูนะคะจะ ช่วยเสริมแคลเซียมได้นะคะ ขวัญลี่ก็ได้ไปลองหาดูนะคะ ข้างในข้างนอกนะคะ สุดท้ายแล้วก็มาเจอตรงนี้นะคะ เจอตรงนี้มันก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มีคนดูแลแล้วนะคะ แต่ก่อนนะคะ พ่อควานที่ปลูกไว้นะคะ ท่านก็ได้กลับบ้านไปแล้วนะคะ ก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณ นี่นะคะ มันกะสีมีแตนมีหยังแน่นะคะ ควานลี่ก็เลยเห็น มาเย็นๆก็กลัวนะคะ วันนี้ก็เลยมากลางวันนะคะ มากลางวันนะคะ มีใครแอบมอง <laughs> มีใครแอบมองอยู่ ยายทองล้วนนะคะ ยายทองล้วนวันนี้มาอยู่ ตรงนี้นะคะ มาอยู่พักตรงนี้นะคะ ยายทองล้วนแอบมองเราอยู่นะคะ เราก็จะ พาไปตัดชะพูเลยนะคะ พาไปตัดชะพูกันนะคะ คือหกแสนอเนาะแตนสีบตอดดิฮะ แตนเยอะนะคะที่นี่นะคะ ก็ไปตัดนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะยายปวดบ่ อุปกรณ์ของเรา ทางไม่เท่าไหร่นะคะ แต่แม่ควานไม่ค่อยพิศวาส เดี๋ยวไปเอาพุ่มนู้นด้วยนะคะ ค่ะกะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เอามานิดหน่อยพอนะคะ ไปลองก่อนนะคะ ว่าจะกินไหมนะคะ เราก็เอาไปล้างกันก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเอาไปป้อนให้สาวๆนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ พาไปลองกันก่อนเลยนะคะ กับเดือนเพ็ญนะคะ ว่าจะกินให้ไหมนะคะ เพราะว่า นางก็คือคนที่มีปัญหานะคะ ในด้านแคลเซียมนะคะ เพราะว่าฟันนางหลุดนะคะสองซี่แล้วนะคะ 6 ปีที่แล้วก็หลุดไปหนึ่งซี่นะคะ แล้วก็มาเดือนนี้นะคะ นางก็หลุดมาอีกหนึ่งซี่นะคะ เราก็จะไปให้ตัวการกันเลยนะคะ ว่าจะกินไหม จะกินไหมบำรุงแคลเซียมนะ เดือนเพ็ญ เพ็ญ อาปาก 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 กินปะ กินมา เอาออกเฮ็ดหยัง เอา <laughs> เอากินแน่จักหน่อย เฮ้ย โยนที่ <laughs> โหดร้ายมาก <laughs> โอ้ย คือโหดร้ายแท้ กินให้แน่จักหน่อย แขวแหงหลอน่ะ โอ้ยเนาะ เอาใส่ปากให้แล้วนะคะ พุ่นนะเพิ่นโยนนะ เอาออกคาบไว้ <laughs> โยนแล้วจับไปโยนอีกนะคะ พุ่นนะโยนไปพุ่น <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปดูลำดวนกันบ้างนะคะ โอ้ยนะโมเมนอันนี้แล้วโมโหแล้วนี่ทำลายร่างกาย เดี๋ยวจะลองให้ลำดวนบ้างนะคะ ลองให้ลำดวนบ้างจะกินไหมนะคะ อันนี้ที่เหลืออยู่เราก็จะให้ลำดวนลองกินหมดเลยนะคะ นี่นะคะ อย่างกับแม่ควานก็ไม่ชอบนะคะชะพูนะคะแม่ควานว่าไม่ชอบกลิ่นของเขานะคะ ไม่ชอบกลิ่นของเขานะคะ เขาจะมีกลิ่นของเขาเฉพาะตัวเนาะบางคนก็ว่าหอมนะคะ บางคนก็ว่าเหม็นนะคะ โดยส่วนตัวแม่ควานว่าเหม็นนะคะอ้าปาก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 อ้าอ้า อ้าหน่อยแท้เนาะ กินเข้าไป กินเข้าไป <laughs> คายออกมานะคะ จะเก็บกินไหมคอยดูว่าจะกินไหมนะคะ อ่ะซิมเบิงซิมเบิงก็ได้ ดวนว่าซิมเบิงก็ได้จักหน่อย กิน <laughs> คาบกิ่งมันไว้ อ้าว มีวิแววว่าจะกิน มีวิแววว่าจะกินนะคะ มีวิแววว่าจะกินนะคะ กินปะ กินให้แน่จักหน้อยพอได้เสริมแคลเซียม ร่างกายจะได้แข็งแรง อย่าคาบไว้อย่าแสดงอาการหลอดตัวย่ำหรือย่างออกไปเราสิค่ายถิ่มโมแมนเด้ โอ้ลำดวนกินอยู่นะคะลำดวนกินนะคะ ชอบกินผัก แต่ว่ากินแต่กิ่งมันนะคะ ใบมันเอาถิ่มค่ะ กินแต่กิ่งนะคะ ใบมันทิ้งนะคะ เคี้ยวแบบสบายใจนะคะ ส่วนเดือนเพ็ญนะคะคุณค่ะ <laughs> คุณค่ะซิดไปทั่วค่ะคุณ ซิดไปทั่วนะคะ นางไม่ยอมกินเลยนะคะ นางก็น่าจะ เหม็นขี้ช้างด้วยนะคะ เพราะว่าแถวนี้มันก็เป็นบริเวณที่ช้างอยู่ทั้งหมดเลยนะคะ ขนาดหญ้านะคะหญ้าข้างในนี้นะคะ เดือนเพ็ญยังไม่กินเลยนะคะหญ้าสวยๆที่เห็นโอ้ยคุณนะ โอ้ยอย่าซิดขนาดนั้นเถอะโอ้ก็ได้เนาะขนาดหญ้าที่เห็นสวยๆนะคะ ในปางเรานะคะ เดือนเพ็ญก็ไม่กินนะคะ แต่ว่าลำดวนนี่คือเล็มได้ตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งภารกิจทดลองนะคะ ทดลองเสริมแคลเซียมให้สองสาวนะคะ สรุปแล้ว ไม่ได้ผลนะคะ แถมยังทำนางโมโหอีกด้วยนะคะ เดือนเพ็ญนะคะ พุ่นนะโอ้ โอ้ยเนาะ คิดดื้อค่ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพังลำดวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ